รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพร่วมกับบริษัทไซมิส แอสเสท จำกัดมหาชนลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการศึกษาดูงานและการส่งนักศึกษาเข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพสู่การปฏิบัติงานจริง
อาจารย์ศิริมาศิลพัฒน์ คณบดีคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ และคณะผู้บริหารภายในคณะ ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ว่าด้วยการศึกษาดูงาน และการส่งนักศึกษาเข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพ สู่การปฏิบัติงานจริง กับคณะผู้บริหารบริษัทไซมิส แอสเสท จำกัดมหาชน โรงแรมวินแฮมบางกอกควีนคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ภายใต้ความร่วมมือเพื่อส่งเสริมและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ด้านการโรงแรม ให้มีความรู้ความสามารถ และมีมาตรฐานการทำงาน ตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน และสถานประกอบการในอนาคต ธิติรัตน์แสงบุญเกิด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ รายงาน